สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามมื้อนี้บ้านสว่างงามพาพี่ป้าน้องมาเลาะชมบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก่อนมื้อตลาดเปิดพี่น้องมื้อนี้ก็เย็นวันจันทร์พี่น้องเย็นจันทร์ที่18ธันวาคม2566พี่น้องเนาะกลางเดือนสุดท้ายของปีแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้18แล้วเบิ่งบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพี่น้องนายฮ้อยเพิ่นเอางัวเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นสายงัว เนื้อพี่น้องเนาะสายงัวเนื้อมีพอพันธุ์บางที่เลี้ยวไปเห็นหลายอยู่พี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆพี่น้อง มื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศซื้อพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้เปิดราคาแต่ว่าพาชมบรรยากาศก่อนมื้อตลาดเปิดพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนะเพิ่นเปิดจริงๆเพิ่นเปิดทุกวันอังคารของสัปดาห์พี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่สิแน่นแล้วพี่น้องโซนนี่จะเป็นโซนงัวแน่นแล้วพี่น้องอีกโซนนึงพูนทางพุ่นพี่น้องหลายเดียวบ้านสว่างงัวงามสิพายางไปอีกโซนนึงก็หลายคือกันพี่น้องมาเต็มแล้วมื้อนี้ถือว่ามาหลายเป็นนิมิตหมายอันดีว่ามื้ออื่นแน่นเพราะฉะนั้นผู้ใด อยากมาชมบรรยากาศตลาดนัดอยากมาต่อรองอยากมาหางัวไปเลี้ยงพี่น้องมื้ออื่นนะ พบพ้อกันที่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางเลยพี่น้องเนาะมื้ออื่นเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็คึกคักน่าดูแล้วนะพี่น้องเนาะมื้ออื่นสิหลายกว่านี้ล่ะพี่น้องหลายกว่าแน่นพุ่นล่ะพี่น้องเนาะนายฮ้อยที่เพิ่นมานี่คือเพิ่นมาจากจังหวัดต่างๆมาจาก ทางอุบลราชธานีนะพี่น้องเนาะอุบลราชธานีจะอยู่โซนพุ่นพี่น้องโซนพุ่นเป็นโซนทางนี่จะมาจากทางสุรินทร์จะมาหลายเป็นงัวซาโลเล่จะหลายพี่น้องสุรินทร์นี่งัวเนื้องัวซาโลเล่จะหลายงัวขุนจะหลายนะพี่น้องเนาะบุรีรัมย์นะพี่น้องเนาะศรีสะเกษนี่เพิ่นมาจากจังหวัดไกลๆทางยโสธรเฮาก็จะมามื้ออื่นประมาณนี้คือพี่น้องเนาะนี่ทางนี้จะเป็นศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ สัมภาษณ์นายฮ้อยเพิ่น2สัปดาห์ที่ต่อกันแล้วมื้อนี้เดี๋ยวถ้าพอในห้อยเพิ่นให้ความร่วมมือดีๆก็จะขอสัมภาษณ์พิเศษเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง หลายแหละพี่น้องเนาะงัวหลายอยู่ แต่ว่าก็เพิ่นบ่ทันเปิดราคา เพราะว่า เพิ่นเพิ่งเอามาเนาะพี่น้องเนาะเอามาเพิ่นถ้าขายมื้ออื่นล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีบ้างผู้ที่มาเลาะเบิ่งแล้วก็ซื้อไว้ต่อยอดมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะได้กำไรนิดหน่อยเพิ่นก็เอาก็มีบ้างนะพี่น้องเนาะเนี่ย งัวบ้านๆเขาก็มีพี่น้องงัว ไทจี้บ้านๆงัวซาโลเล่นี่พี่น้องหลายอยู่เพิ่นมาจากทางใดเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาจากทางใดเนาะครับผม โอ้สุรินทร์มาจากทางสุรินทร์พี่น้องแถวนี้จะเป็นงัวโซนสุรินทร์เพิ่นมาขาย ส่วนใหญ่เพิ่นมาจากสุรินทร์เป็นซาโลเล่งัวบ้านหลายเลยพี่น้องเป็นสายขุนสายเนื้อนะพี่น้องเนาะหลาย มานํกันเป็นคณะเลยพี่น้องเต็มเลยนี่หลายตัวเลยพี่น้องหลายสิบตัว สายโซโลเล่หลายพอพันธุ์ก็มีบ้าง จากสุรินทร์เพิ่นมานะพี่น้องเนาะเพราะว่ามามื้ออื่นเพิ่นก็จะมาฮอดสายเพิ่นมามื้อนี้มันก็จะมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ซื้อขายกันแต่ดึกนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายตอนเย็นนี่เพิ่นก็มีอยู่ขายบ้างนะพี่น้องเนาะก็ขายบ้างกันอยู่ก็มีนายฮ้อยมาเบิ่งก็ต่อรองราคากันถ้าได้ราคากันเพิ่นก็จะขายไปนำ นะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โอ้ยต้นนี้มันบ้าน งัวบ้านเฮานี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
13,000ครับ
13,000โอ้พี่น้องนี่งัวบ้านๆเฮา13,000งัวไทยจีเฮาตัวน้อยๆนี่13,000เบิ่งพี่น้องนี่ราคางัว13,000เลยพี่น้อง งัวบ้านเฮางัวไทยจี เบิ่งพี่น้องนี่งัวซาโลเล่หลายพี่น้องถ้าซาโลเล่ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยเจ้าของ
โอ้เจ้าของเพิ่นจะเจ้าของเพิ่นนี่คือสอบถามราคาให้พี่น้องเพื่อผู้ใด เปรียบเทียบราคางัวราคาควายกับของอยู่คอกอยู่ฟาร์มนำ เบิ่งพี่น้อง ได้มาหลายอยู่บ่ตา ได้มาหลายตัวอยู่บ่ครับ โอ้มานำกันผู้ละ2ตัว3ตัวเพิ่นได้มาร่วมกันมาเนาะครับเนาะ ร่วมเป็นรถกันมา จูงอยู่นี่ตัวเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ตัวจูงอยู่นี่ตัวเท่าไหร่
ตัวหมื่นน้อยๆครับ
หมื่นนิดๆนี่งัวซ้ำนี่หมื่นนิดๆพี่น้องเอาไปขุนต่อเอาไปต่อยอดหมื่นนิดๆเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆก็คือเป็นราคางัวเนื้อล่ะพี่น้องเพิ่นจะเอาไปขุนต่อให้มันอ้วนขึ้นมาให้พี่น้องเนาะเนี่ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ซาโลเล่หลายพี่น้องสายซาโลเล่หลายๆพี่น้องสายซาโลเล่หลายคัก สายซาโลเล่นี่ซาโลเล่แดง เดี๋ยวสิสอบถามราคาบ่เพิ่นบ่เปิดราคาแต่ว่าสิสอบถามซื่อๆให้พี่น้องราคาประมาณเท่าไหร่พี่น้องเนาะ เบิ่งราคาประมาณเท่าไหร่ โทษครับตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับราคาโอ้นี่บ่ นี่เพิ่นกำลังถามกันสอบถามกัน
ยอมแพ้แล้วหลักหมื่น
นี่เพิ่นกำลังถามกันพี่น้อง
ยอมแพ้แล้วหลักหมื่นวัวขนาดนี้หลักหมื่น
สีแดงๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่เปิดเท่าไหร่
28
28พี่น้อง28ราคาประมาณ28พี่น้อง ตัวขาวล่ะครับตัวขาวซะเลยขาวนี่
เท่า 21,500
21,500พี่น้อง21,500อันนี้28เป็นสายขุนงัวขุนแต่ว่าตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์สายโซโลเล่ได้พี่น้องอันนี้คือราคาอัปเดตราคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอีกโซนหนึงเด้อพี่น้องโซนทางพุ่น อ้าวห้อยตุ้ย <laughs> มาเบิ่งควายห้อยตุ้ย ห้อยตุ้ยนี่เพิ่นอยากได้4 9แต่ว่าเขามาให้แล้ว4พี่น้อง ใหญ่เด้งามเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายได้เด้นี่ของห้อยตุ้ย เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เดี๋ยวหน่อยเนาะ ใหญ่เติบใหญ่ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ห้อยของห้อยตุ้ย ดำคือพุ่นนะเบิ่งหน้าตาเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้อง วงเขาใหญ่ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องสูงอยู่ สูงประมาณ140ได้ใหญ่เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายก็ได้ นี่เพิ่นอยากได้4 9เพิ่นว่า4 9เขาก็มาให้แล้ว4ยังบ่ทันได้ราคากันอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นก็สิได้แล้วเพิ่นโอ้กินหญ้าเก่งเป็นตาเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายก็ได้ ใหญ่เลยพี่น้องแข้งขาดีๆ เบิ่งเครื่องเพิ่นเอาเป็นพอคุ้มฝูงสบายโตประคอข้อประเข็งยาวอาลาดพี่น้องเนาะ นี่ นายห้อยเพิ่นกำลังมาเบิ่งมาตอมห้อยตุ้ยอยู่ นี่เบิ่งพี่น้องพูดใหญ่ วันใดราคากันอยู่อ่ะ นี่ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเบิ่งชมบรรยากาศไปเรื่อยซะก่อน ไปเบิ่งทางโซนอีกโซนหนึ่งพี่น้องโซนงัว บ้านสว่างวัวงามกับทายถ้ำไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะทายชมให้ชมบรรยากาศกัน นะพี่น้องเนาะสนใจแบบใดมื้ออื่นเช้าพอกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากคลิปมื้อเช้าบ้านสมหวัง Channel กับบ้านสมหวังวัวงามสิทาย มื้อละ2คลิปพี่น้องโดยประมาณมื้อละ2คลิปคลิปแรกนี่ทายถ้ำปั๊บก็จะปล่อยออกไปเลย คลิปที่2จะปล่อยประมาณ4โมงเนาะพี่น้องเนาะ4โมงเช้าก็จะปล่อยคลิปที่2ไปก็ฝากด้วยนะพี่น้องฝากกันซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดชมน้ำแน่ รับชมน้ำแน่พี่น้องเนาะทั้ง2คลิป ส่วนใหญ่จะชมแต่คลิปที่1ส่วนใหญ่งัวงามควายงามจะอยู่ในคลิปที่2ส่วนใหญ่เด้อพี่น้องจะอยู่คลิปที่2ประมาณนั้น นะครับผมก็ฝากเบิ่งคลิปที่2นำเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิ่งคลิปที่2นำโอ้งัวหลายพี่น้องมื้อนี้โอ้งัวหลายพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเบิ่งงัวใหญ่แล้ว เพิ่นน่ะ โตบักใหญ่เพิ่นได้ขายแล้วเด้นี่เพิ่นมานแล้วเพิ่นเอาไปส่งพี่ เพิ่นเอาไปส่งแล้ว หลายอยู่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันพี่น้องเนาะเจอกันเบิ่งบรรยากาศ งัวหลายเพิ่นน่ะ คือคักเพิ่นมาจากทางไกลเลยพี่น้องนายฮ้อยมาจากทาง โซนนี้จะเป็นทางร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดอาจสามารถจะเป็นโซนนี้พี่น้องเนาะ งัวขุนนี่ทางนี้เพิ่นจะเอางัวมาขุนต่อยอดเอาไปต่อยอดนี่เป็นพี่น้องเพิ่นผูกไว้ ให้มาชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะโอ้คือคักอยู่พี่น้องคาดว่ามื้ออื่นสิแน่นพี่น้องมื้ออื่นตลาดแตกอีกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่น หลายแล้วพี่น้องขนาดนี้ก็ยังหลายแล้วนะ มื้ออื่นนี่คิดว่าแน่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกำลังหาในห้อยสิสอบถามในห้อย สักท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้พ่อพี่น้องรับทราบข้อมูลนะ เพราะว่าเพิ่นมาจากไสแน่นะครับผมเพิ่นเอามาหลายบ่หรือจังใดเนี่ยเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวกำลังมองหาอยู่พี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูล เบิ่งพี่น้องย่างไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ นะถือว่าหลายอยู่พี่น้องถือว่าเยอะอยู่ แรงๆนะ แดดลมลมตกแล้วพี่น้องเนาะหรือผู้ใดอยากมามื้อนี้มาชมบรรยากาศก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวยามมื้อแลงเพิ่นไต่ไฟเด้อพี่น้องไต่ไฟซื้อกันแถวนี้นะผมนายฮ้อยเพิ่นก็สินอนอยู่นำรถหลายเด้อพี่น้องเบิ่งรถพุ่น รถหลายนี่ เป็นโรงเตียมเพิ่นว่า <laughs> โรงเตียมเพิ่นมีบริการอาหารเบิดทุกอย่างอยู่ในนี่นะ ดูหนังดูทีวีได้เบิดเป็นโรงเตียมเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศเดี๋ยวยางหาพี่น้องเนาะ อันนี้หอยเพิ่น พูดอะหลายอยู่พี่น้องพูนโซนอีกโซนหนึ่งพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องโซนพุ่น นะโซนพุ่นไกล หลายคือกันพี่น้อง อ่ะพายางชมพี่น้องหลายอยู่โซนนี้ก็หลายพี่น้องมีแต่งัวงามแต่ว่าเป็นงัวขุนงัวที่เพิ่นซื้อไปขุนแล้วพี่น้องหลายอยู่ย่างไปเบิ่งไกลๆพุ่นอีกพี่น้องไปพายางชมตลาดใหญ่ที่พี่น้องตลาดเชียงหวางเป็นตลาดใหญ่ งัวควายมาจากหลายจังหวัดพี่น้องเนาะมาโฮมกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของภาคอีสานอีกตลาดหนึ่งพี่น้องเนาะมีตลาดชมพูบุตรตลาด บ้านเชียงหวางยโสธร ตลาดวาริน อุบล ตลาดบ้านหันมหาสารคาม นี่คือตลาดใหญ่เนาะตลาดน้อยก็มีหลายพี่น้อง ตลาดน้อยก็มาอุ้ยหลายพี่น้องเบิ่งอุ้ยแน่น ไม่หลายพี่น้องเนาะ คาดเดาเลยว่ามื้ออื่นนี่ตลาดแตกพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตลาด
ลง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
งัวราคาเป็นไงมั่งพ่อใหญ่
อะไรนะครับผม
ราคางัวเป็นไงมั่งวันนี้
อ๋อราคาวัว สอบถามโซนทางนอกนี่ก็เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม <laughs> มาจากไหนครับนี่
เพชรบุรีครับ
อ๋อมาจากเพชรบุรีนายฮ้อยเพิ่นมาจากเพชรบุรีพี่น้องมาจากต่างบ้านต่างเมืองได้ออกบ้านสมหวังงัวงามนะครับผมฝากด้วยนะครับผม มาซื้องัวประเภทไหน
มาซื้องัวครับงัวเล็ก
วัวเล็กเนาะวัวเล็กไปขุนเนาะไปขุนต่อมากี่พ่วงครับมาด้วยกันนี่
อ๋อมาก็ หลายพวกเหมือนกัน
โอ้ครับผมครับ ลักษณะการซื้อเราซื้อตอนเย็นนี้หรือจะพรุ่งนี้เช้าด้วย
ดูพรุ่งนี้เช้า
อ๋อพรุ่งนี้เช้าเนาะส่วนใหญ่พรุ่งนี้เช้า
นี่เราก็มาเดินดูก่อนมันไม่มีงัว
เดินดูก่อนเดินดูก่อนส่วนใหญ่เป็นวัวเล็กวัวขุนนี่เนาะ
ตลาด งัวเราใช้งัวรอด
โอ้นี่นายฮ้อยเพิ่นมาโอเคครับผม โอเค บ้านสมหวังงัวงามได้มีโอกาสพบกับนายฮ้อยเพิ่นมาจากทางเพชรบุรีทางเพชรบุรีเป็นยังไงราคา
เพชรบุรีราคาตอนนี้ราคางัวอ้วนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อครับผมครับโอเค ทางพุ่นเพิ่นมาเอางัวจากทางเฮาไปขุนต่อทางพุ่นพอทางโน้นราคาไม่ค่อยดีทางนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วย <laughs> ก็เป็นลูกโซ่เนาะ
มันเป็นลูกโซ่ ถ้างัวอ้วนไม่ดีงัวซ่ามก็ไม่ดี
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วครับอ่า
แต่ราคากิโลแพงปุ๊บงัวซ่ามก็ราคามันก็ตาม
อืม อ๋อ โอ้ลืมสอบถามไปว่าเรามาซื้อนี่เราดูตัววัวแล้วก็ประมาณกิโลแล้วก็ ซื้อโอ้ประมาณเอ้าผมสมมุติอ้าววัวตัวนี้ยืนอยู่นี่เนี่ยตัวนี้นี่ขาวๆสลด
เนี่ย
ตัวเอาขาวดีกว่าเนาะมันใกล้ดีอ่ะ
งัวนี่ก็ออก400ปลายรวม500เนี่ย
โอ
ถ้าไปขุนแล้วอะ
้ อ๋อประมาณนี้
ครับ ถ้าขุนแล้ว
เราซื้อประมาณเท่าไหร่
ไอ้อย่างนี้เราซื้อ นี่มันก็20,000 กว่า 20,000 ปลายเนี่ย
อ๋อ20,000ปลายๆพี่น้องนี่คือราคางัวเนาะ20,000ปลายๆเพิ่นซื้อไปเพิ่นไปต่อยอดก็สิได้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ว่าราคางัวเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกัน
ทั้ง อ๋อครับผม
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อไม่ได้งัวแบบนี้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย 30,000 กว่า
ครับผมอืม
เมื่อก่อนนะ
ที่มาจากเพชรบุรีนี่พอทราบสาเหตุไหมทำไมวัวมันราคาตกมากช่วงนี้
เรา ต้องคนนี้เลย ติดตามข่าว
โอ้ ราคาวัวมันตกมากน่าตกใจเนาะ
เออ ราคาน่าตกใจ
สงสารเกษตรกรเลี้ยงมาตัวละหมื่นกว่าเยอะต้นทุนเยอะนะต้นทุนนี่ไม่ลดเลย
ต้นทุนไม่ลด
ต้นทุนไม่ลดเลยแต่ราคามัน
อาหารก็แพง
อาหารก็แพงใช่อาหารไม่ลดเลยอาหารแพงฟางก็ยังแพงอยู่ <laughs> ทีนี้ราคาวัวมันลงเอาลงเอาลดเอาลดเอาเนี่ย
ฝากรัฐมนตรีด้วยที่ดูอยู่
โอ้ โอ้ <laughs> เอาฝากไปเลยครับฝาก
ฝาก
ช่องนี้มีคนติดตามเยอะอยู่นะเอาฝากนอกคนที่ดูแลโดยเฉพาะ
กระทรวงเกษตรนี่ต้องดูแลให้หนัก
เนาะ
ครับผม
กระทรวงเกษตรต้องดูแลเกษตรกรแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนยังสูงอยู่แต่ราคาวัวนี่ ไม่สมดุลกันเนาะมันไม่สมดุลกันมันน่าจะสมดุลกว่านี้
ไม่ balance
ให้ดูแลเกษตรกรด้วยเนาะ
ครับผม
เหมือนกับราคาข้าวอย่างนี้ก็ยังมีการประกันอยู่เนาะ
ใช่
ราคาวัวก็น่าจะมีโครงการมาช่วยเหลือเนาะ
เออใช่มันก็น่ามีโครงการประกันมั่ง
ก็ประกันด้วยมาช่วยเหลือแบบเอาฝากคิดเนาะ
เกษตรกร ซื้องัวขายอ้าวก็ได้ราคาประกันมั่ง
โอ้ครับ
คนไปขุนต้นทุนมันเยอะราคาประกันไม่มี
ใช่ใช่โอ้นี่เห็นบ่ เฮาได้ข้อคิดดีๆจากนายฮ้อยเพิ่นผู้มีประสบการณ์จากเพชรบุรีพี่น้องเพิ่นซื้องัวไปขุน มาซื้อจากทางเฮาไปขุนขายทางพุ่น งัวอ้วนที่เพิ่นขุนแล้วก็ยังราคาบ่ดีปานใด
ใช่ครับ
ก็ยังไม่ดีเนาะ มาเพิ่นก็เลยมาซื้อทางเฮาถูกคือกันนี่พี่น้องเพราะว่าถ้าซื้อไปแพงมันก็
ไม่ได้
ต้นทุนมันจะสูงเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นเห็นบ่พี่น้องนะ
เราก็ขาดทุน
โอเคเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้ได้ข้อคิดดีๆขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับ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  ครับผม
ฝากหน่อยเด้อฝากบ้านสมหวังวัวงาม
ครับครับ ครับผม
<laughs> โอเคครับผม โอเคพี่น้องได้ พบพ้อครับนายฮ้อยเพิ่นมาจากเพชรบุรีนะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาหาสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับราคางัว เพิ่นซื้องัวน้อยๆนี่ไปขุนทางไปขุนปล่อยทางพุ่น เพิ่นมาซื้อเพิ่นกะประมาณกิโลเอาพี่น้องกิโลละ90สมมุตินี่ตัวนี้ก็ประมาณ200โลจังซี่เพิ่นก็ซื้อเอา90คูณเข้าไปพี่น้องก็หมื่นไปปลายเนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นหมื่นไปปลาย ก็ซื้อไปเพิ่นก็ไปขุนต่อขุนต่อมันอ้วนขึ้นมา ราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาคือเนื้อราคาเนื้อที่มันเพิ่มขึ้นมาพี่น้องแต่เพิ่นก็มีต้นทุนอาหาร ต้นทุนเวลาเข้ามาอีกนะพี่น้องเพิ่มเข้ามานี่คือลักษณะการซื้อการขายงัวนะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังงัวมันคือถูก เพราะว่าปลายทางมันก็ถูกพี่น้องเฮาก็ต้องถูกนำจังซี่นะพี่น้องเนาะโอ้เฮ็ดจังไดมันสิแพงขึ้นเพิ่นก็ฝากรัฐบาลขนาดนายฮ้อยใหญ่ๆเพิ่นมาเป็นพ่วงหลายพ่วงเด้พี่น้องเพิ่นเอาไปทางพุ่นเพิ่นก็ฝากข้อคิดนะพี่น้องเนาะว่า แต่ราคาอย่างอื่นเกษตรกรราคาทางการเกษตรอย่างอื่นก็ยังมีการประกันมีการซอยเหลือเพื่อให้มันสมดุลกับราคาที่เป็นจริงแต่ว่างัวควายนี่บ่มีน่าคิดของเพิ่นพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงาม มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมทั้งบรรยากาศทั้งสัมภาษณ์พิเศษนายฮ้อยเพิ่นนะพี่น้องเนาะก็คงสิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเย็นแล้ว บ้านสว่าง Channel สิฟ้าวไปเอาเฟืองในบ้านนี้ <laughs> นัดกับผู้เพิ่นมาส่งฟางไว้สิเย็นๆว่าซั่นก็สิฟ้าวไปเนาะพี่น้องเนาะ คงสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกัน สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ